เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสีถิตสถานตั้งอยู่ไว้
เลอเลิศประเสริฐศร มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
จากเจ้าชายสุดล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทิ้งเนื้อไปแห่งไหลหลง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
บำเพ็ญทุกรากิริยา
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ขันกายจนหิวโห
ี วันนี้เรามีธรรมะ
ยร่วงโรยสุดโทมเวทนา
เรามาพบพระศึกษาชีว
แล้วจึงีได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่าง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
เพราะอบรม จึงพ้นพ้น
ธรรมจารีสุขังเสติ
การเรียนจบ
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
ของจักรวา ล หนทางที่จะว่ายคลาน
ธัมโมหาเว รักขติ ธรรมจาริง
วัฏฏะสงสารทาง
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
สายพิณที่ดีดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ธัมโมสุจินโน สุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
ละ ลายและเลือนลงเธอคงสำเนียงเป็นพิณไหม
ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
และสายพิณที่ตั้งขึงเธีอบิดให้ตึงจนมากมาย
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ถึงคราวดีดนั้นสายคงขาดหาย
ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันศีลเป็นวันพระ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หลวงตาได้ตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีสามตีสองนั่นเนี่ยตั้งแต่ตีสอง ได้ ทำวัดสวดมนต์ เจริญสมาธิภาวนาได้สวดมนต์ธรรมจักรรัตนสูตร นะถือว่าได้บุญตั้งแต่เช้าขอแผ่บุญแผ่กุศล ให้กับท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนขอจงได้ร่วม อนุโมทนาบุญกับหลวงตาด้วยนะ นะแค่สาธุอนุโมทนาเราก็ได้บุญแล้วล่ะ การบำเพ็ญบุญเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ขอแต่เพียงมีใจศรัทธาเปิดใจให้กว้าง เปิดใจให้ตื่นรู้เบิกบาน และก็สาธุอนุโมทนากับทุกๆคนที่เขา ทำบุญกุศลทำคุณงามความดีเราก็จะได้บุญแล้ว นี่เรียกว่าเป็นปัตตานุโมทนาใหม่เป็นการอนุโมทนาส่วนบุญอนุโมทนาคุณงามความดีกับคนอื่น เรียกว่าเราเปิดใจกว้าง เราเปิดใจกว้างยอมรับ คนอื่นที่เขาทำ คนงามความดีทำบุญทำกุศล ให้ทำบ่อยๆใจเราจะได้ปลื้มใจเราจะได้เบิกบาน วันนี้นอกจากเป็นวันพระแล้วก็ยังเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเราด้วย คือเป็นวันวิสาขบูชา วันที่เกิดเหตุมหัศจรรย์สามเหตุการณ์ ในวันเดียวกันแต่ว่าต่างต่างปีกันหน่อยต่างต่างกรรมต่างวาระ คนละปีแต่ว่ามันเกิดในวันใน วันวิสาขบูชาเช่นเดียวกันก็คือเหตุการณ์เป็นที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงประสูตินะใต้ต้นสาละณสวนลุมพินีวัน ซึ่งอยู่ระหว่างเมืองกบิลพัสและเมือง อ่าและเมืองเทวทหะ โดยพระมารดาของพระองค์พระนางสิริมหามายา จะเสด็จไปเยี่ยมเยี่ยมญาติพี่น้อง พอไปถึงระหว่าง เมืองทั้งสองถึง สวนลุมพินีวันก็ไปเดินเที่ยวชมพักผ่อนด้วย เกิดปวดท้องนะจะคลอดก็เลยคลอดที่ สวนลุมพินีวันและพระองค์ได้เปล่งอาสภิวาจาในขณะที่ออกจาก พระครรภ์ของพระมารดาว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา ชาติใหม่ภพใหม่ไม่มีอีกแล้วเดินได้เจ็ดก้าว เห็นไหมเป็นบุคคล บุคคลที่ ประเสริฐที่สุดในโลกเลยเป็นคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา ท่านเกิดในวันนี้แหละวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกวันวิสาขบูชา และ ถ้าใครอยากเป็นพระพุทธเจ้า จะได้ไหม หรือจำกัดเฉพาะเจ้าชายสิทธัตถะเท่านั้น ไม่เลยนะตำแหน่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นสาธารณะทั่วๆไป ใครบำเพ็ญบุญบำเพ็ญบารมีตั้งจิตปรารถนา บุญบารมีถึงก็ได้เป็นนะ บุญได้บุญบารมียังไม่ถึงก็ยังไม่ได้เป็น ก็ต้องบำเพ็ญไปเรื่อยๆถ้าเราอยากจะเป็น แต่จริงๆแล้วในความเป็นแห่งพุทธะมีอยู่ในใจของเราทุกคน แต่ถูกฉาบทาด้วยอวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้ ความไม่รู้หรือความโง่ความโง่เขลา เมื่อความโง่เขลามันปิดมันบังไว้ความโง่เขลานี่ มันปิดบังไว้แล้วก็มองไม่เห็นพุทธะก็ไม่ตื่นขึ้นเพราะนั้นเราต้อง เราต้องใช้ แสงสว่างแห่งพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าของพระบรมศาสดานี่ เช็ดขัดถูส่องใจเราอยู่เรื่อยๆใจเราจะได้รู้ตื่นเบิกบาน เหตุการณ์ที่สองที่เกิดขึ้นกับพระพุทธองค์ก็คือการเป็นที่ตรัสรู้พระองค์ทรงตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุ ตำบลพุทธคยาคือพุทธคยาในปัจจุบัน เมืองคยาในปัจจุบันเป็นสถานที่ตรัสรู้ พระองค์ทรง ศึกษาก่อนหน้านั้นก็ศึกษาธรรมจากสำนักต่างๆที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นอาลาลดาบทอุทกดาบทบำเพ็ญทุกขกิริยา จน จะ ละสังขารนู่นนะแต่ว่าก็ไม่สามารถตรัสรู้ได้ก็เลยมาบำเพ็ญเพียรทางใจตั้งจิตอธิษฐาน ว่าถ้าเราไม่ สามารถตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ก็จะไม่ลุกขึ้นเลยนะตั้งจิตอธิษฐานสัตยาธิษฐาน บำเพ็ญเพียรทางจิตทางใจแล้วก็จนกระทั่งได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใน วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ สิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้คืออะไรคืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่ทุกข์นะตรัสรู้เรื่องทุกข์ ตรัสรู้เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์สมุทัย ตรัสรู้เรื่องนิโรธว่าทุกข์นี้เป็นสิ่งที่สามารถแก้ได้ดับได้ และอันสำคัญก็คือตรัสรู้หนทางหรือวิธีการในการดับทุกข์ถ้าจะพูดว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้คืออะไร และนำมาสอนพวกเราเนี่ยคืออะไรก็คือเรื่องทุกข์และก็ความดับทุกข์ นะเรื่องทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้นในทางพุทธศาสนาเรื่องทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของมนุษย์เรา มีใครบ้างที่ไม่มีความทุกข์มีไหมไม่มีเลยนะ มีความทุกข์ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ มีตำแหน่งอะไรก็มีความทุกข์ทั้งนั้นเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิต พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนเรื่องความทุกข์และความดับทุกข์ โดยเอาหลักธรรมในทาง พระพุทธศาสนาเนี่ยไปดับทุกข์เอาอะไรอย่างอื่นไปดับไม่ได้ต้องใช้น้ำคือพระธรรม ความทุกข์ในชีวิตของคนเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับปลวกที่มันกัดกินบ้านปลวกที่มันขึ้นบ้าน ปลวกที่มันขึ้นบ้านแล้วกัดเสาบ้านเสาเรือนกัดเสื้อกัดผ้า กัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสามารถจะกัดได้แล้วมันก็กัดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะไม่มีวันหยุดเลย ไม่มีวันหยุดกัดตลอดนะในที่สุดบ้านก็จะพังข้าวของก็จะเสียหายถ้าเราไม่รีบกำจัดนะ คนผู้ฉลาดก็จะ ก็จะไม่กำจัดเองเพราะว่ากำจัดเองนี่แค่กวาดกวาดไปทิ้งมันก็จะไม่ไม่หมดมันก็จะกลับมากัดเราอีกต้องจ้างผู้ชำนาญการบริษัทกำจัดปลวกมาเลยจัดการ ให้เด็ดขาด นะให้ลาโลกไปอย่างไม่สมัครใจ นะให้ย้ายจากบ้านของเราไปเช่นเดียวกันการดับทุกข์ในชีวิตของเราเราก็ต้องใช้ปัญญาใช้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะใช้อย่างอื่นไม่ได้ ใช้อย่างอื่นมันไม่เด็ดขาดใช้เงินใช้ทองใช้วัตถุสิ่งของ มาดับทุกข์ไม่ได้นะ ดับได้อยู่แต่ว่าชั่วครั้งชั่วคราว พระพุทธเจ้าท่านถึงมีหลักธรรมมากมายเยอะแยะนะแต่ที่สำคัญก็คือใช้ปัญญา พินิจพิจารณาว่ามันเป็นทุกข์ชนิดใด มันเป็นปัญหาชนิดใดแล้วก็แก้ปัญหาไปมันก็จะหมดสิ้นไปจากชีวิตของเรา และก็เหตุการณ์ที่สำคัญอีกหนึ่งก็คือปรินิพพานพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานในวันนี้แหละ วันวิสาขบูชาเนี่ย ทรงประกาศเลยก่อนหน้านั้นสามเดือนต่อจากนี้ไปเราจะเสด็จดับขันธปรินิพพานนะอีกสามเดือนเราจะปรินิพพานที่เมืองกุสินาราใต้ต้นรังคู่ ใต้ต้นสาลาคู่ นะมีพระพุทธองค์ องค์เดียวเท่านั้นในโลกที่รู้วันตายของตัวเอง นอกนั้นไม่มีใครรู้หรอกวันตายว่าจะตายวันไหนวันนั้นวันนี้ไม่มีใครรู้ นะมีแต่พระพุทธองค์ที่รู้ได้ แล้วพระองค์ก็ ปรินิพพานก่อนจะปรินิพพานยังฝากนะฝากหลักธรรมไว้ อัปปมาทธรรม พระองค์ทรงตรัสว่า อามันตยามิโวภิกขเวนะ อามันทยามิโวภิกขเว นะขยะวยะธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเททะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความสิ้นไปและเสื่อมไปเป็นธรรมดาขอให้ท่านทั้งหลาย ทำหน้าที่ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด พระองค์ทรงเน้นหนักมากเรื่องความไม่ประมาท ความไม่สมาทประมาทก็คือการมีสติอยู่ตลอดเวลาจะยืนจะเดินจะนั่งจะกินจะหลับจะนอนจะทำอะไรก็ให้มีสติไม่ประมาท ระมัดระวังใจอยู่ตลอดเวลาระวังใจของเรา ไม่ให้เป็นตกเป็นทาสของอารมณ์ ถ้าคนเราเนี่ยเป็นทาสของอารมณ์เนี่ยเป็นทาสแล้วมันไม่สบายเป็นทาสของอะไรแล้วมันไม่อิสระเราต้องเป็นไทยนะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ต่างๆการมีชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาทเป็นชีวิตที่ปลอดภัย นะถ้า มีชีวิตอยู่อย่างประมาทมันไม่ปลอดภัยนะมีมีอันตรายเกิดขึ้นมีปัญหาเกิดขึ้นในสังคมเราที่มันปัญหาต่างๆเกิดขึ้นก็เพราะความประมาท เพราะความประมาทขาดสตินั่นเองปัญหาต่างๆจึงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้เรายึดหลักคำสอนพระพุทธองค์ไว้ว่าไม่ประมาทไม่ประมาทมีสติระมัดระวังอยู่ตลอด เช่นนี้ เราดำเนินชีวิตบนเส้นสายแห่งความไม่ประมาทเราก็จะ ปลอดภัยชีวิตก็จะสงบสุขนะเพราะฉะนั้นเมื่อวันสำคัญเช่นนี้เวียนมาบรรจบครบวาระอีกครั้งหนึ่ง ให้เราทั้งหลายน้อมวันทาพระพุทธองค์ ด้วยการบำเพ็ญบุญปฏิบัติธรรม ละเว้นความชั่วกระทำความดีทำจิตใจให้สะอาดหมดจดผ่องใส เปิดอวิชชาอวิชชาความไม่รู้ความโง่เขลาที่ฉาบทาจิตใจเราออก ให้พุทธะธาตุแห่งพุทธะ ในจิตในใจของเรามันตื่นเบิกบานขึ้น เราจะได้ไม่โง่เราจะได้ไม่ทำอะไรด้วยหลงสติเผลอสติขาดสติเหมือนกับ คนทั้งหลายที่กำลังสร้างปัญหาในสังคม เพราะเขาเผลอสติขาดสติ ทำลงไปด้วยความประมาทพลาดพลั้ง นะเมื่อทำด้วยความประมาทพลาดพลั้งความเสียหายก็เกิดขึ้นกับชีวิตความเสียหายก็เกิดขึ้นกับญาติพี่น้องตลอดไป ขอให้เราทั้งหลายได้ร่วมกัน น้อมวันทาพระพุทธองค์ด้วยการละเว้นความชั่ว กระทำความดีทำจิตใจให้สะอาดหมดจดผ่องใสก็จะเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนา และก็ทำให้ชีวิตของเรามีความเจริญมั่นคงอย่างยั่งยืนตลอดไป ธรรมะสวัสดีเจริญพร